กล้วยอยู่สวนของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้แปะไว้ให้ลูกค้านำนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นพันธุ์อ่ากล้วยพันธุ์หยังกล้วยพันธุ์หยังสิสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะนิดาอยู่ที่สวนกล้วยนะคะ สวนกล้วยพ่อผู้ใหญ่ค่ะ
พ่อผู้ใหญ่วันลบชัยเสลา
พ่อผู้ใหญ่วันลบค่ะ สวัสดีค่ะอ่า
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้จะอ่าให้พ่อผู้ใหญ่พาชมกล้วยพาชมสวนกล้วยค่ะ
ครับ
ว่าอยู่ในเนี่ยเฮาปลูกอีหยังซะแหน่ค่ะ
ครับครับ
มีมีพันธุ์แปลกๆมีหลายๆพันธุ์
อ่าพันธุ์แปลกๆอันอันนี้ก็ก็เป็นม้าห้อยหมาห้อย
มาฮอย
เออ มัน
ค่ะ
เอออันไอ้พันธุ์ต่อไปก็ ไอ้ง่าสร้าง
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันก็ไอ้แรงมันก็
อืม
จะตาย ไอ้ไอ้นี่เนื้อมันจะเป็นสีม่วงๆแต่ว่าก็จำซืนบ่ได้แล้ว
ค่ะ
ไอ้เขี้ยใหญ่ยาวอันนี้ไอ้ออกไอ้ไอ้ใจกลาง
อืม คาเวนดีชคาคาเวนดีชบ่ค่ะพ่อเออเออแม่นค่ะ
แมนครับ แล้วก็ไอ้นั่นสงสัยมันกล้วยหิน
อืมกล้วยหิน
ไอ้ อ่าหิน
ค่ะ นี่กำลังกำลังออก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 ลูกให้เราได้ได้ชม
ไอ้ เออ เอออันนี้เทพนมมันจะนบมือเข้ากัน
อ่าเดี๋ยวนี้ดาจะเบิ่งทายทางนี้นะคะ
ไอ้เทพนม ไอ้ มันเชี่ยใหญ่มันมันต้องหักตัวตั้งเลย
อืม นี่ค่ะนี่จะเป็นเทพนมนะคะ
มันจะสมบูรณ์ ครับ
ค่ะ อยู่อยู่อยู่ในสวนเฮานี่เฮาปลูกหลากหลายสายพันธุ์ เป็นหยังเป็นหยังพ่อคือเลือกปลูกแบบกล้วยหลากหลายสายพันธุ์แบบนี้ค่ะ
หลากหลายสายพันธุ์เพื่อว่าดูมันแปลก
เออ
แปลกดีแล้วก็สวยงาม
ค่ะ
แล้วแต่ก่อนนั้นมีกำนันเพิ่นเอาลงไปให้พอเทียบมันหน่วยใหญ่หลายเพียเพียหน่วยโค้งมันแต่เดี๋ยวนี้มัน
อ๋อ ค่ะ
มันมาเจอปัญหาแรงสองสามปีแล้วก็มันก็ขึ้นโค่นตาย มันต้องได้ปลูกใหม่
ค่ะ ค่ะ แต่แต่ว่าส่วนส่วนใหญ่ที่นี่ดาวไปสวนอื่นจั่งซี้ก็คือเห็นแต่แบบว่ากล้วยน้ำว้ากล้วยหอมธรรมดาแม่นบ่
อ่า เออ ไอ้ของพ่อนี่ <coughs> น้ำว่า อันนี้ก็จะเป็นหอม
ค่ะ
หอมหอมของพ่อนี่ มันจะบ่ต้นสูงบ่บ่เขี้ยวใหญ่แต่ว่าฝังลงไปนี่มันจะปีเดียวมันจะออกออกลูกเลย
อืม
มื้อนี้
นี่ นี่จะเป็นสวนมีนี่จะเป็นหอมแม่นบ่คะพ่อ
เออกล้วยกล้วยหอมมันนี่ มันจะบ่เคี้ยวใหญ่แต่ว่ามันเสียอร่อยพอสิบ่ใหญ่ต้นน้อยๆมันก็สามารถออกดอกได้สมบูรณ์เป็นกล้วยอันนี้แต่ว่ามันแรงเลยซื่อ
ค่ะ อ่า ค่ะ แต่ว่านอกจากสวนนี้พ่อก็มีมีหลายสวนแม่นบ่ค่ะแบบ
สวน
มีสามมีสามสวน
พ่อกำลังขยายออกไปไว้ทงอยู่เพราะว่ามันก็อากาศไอ้สภาพแวดล้อมบ่ให้มันคันคันไม่จอน้ำน้ำบ่เข้มก็ถ้าปลูกแบบสายยางก็อาจจะดีสายใหญ่สาย
อืม ค่ะแลบ่ค่ะ ดูแลกล้วยเฮาจั่งซี้ค่ะ แบบ
กล้วยของพ่อนี่
และ
ว่าถ้าฝังลงไปมัน มันขึ้นมาเลยนอมันนี่แตกขึ้นไปเลยคันพ่อฝังนี่
ติ แล้ว แล้วแบบว่าเราใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่ล่ะค่ะพ่อ
พ่อบ่ได้ใส่หยังจักแนวนี่
พ่อไม่เคยใส่ปุ๋ย
เหรอ เออ
พ่อฝังลงไปมันจะเกิดจะเป็นอะไรนี่จังอันนี้ปลูกว่าท่านว่าปีนี้นี่
อ๋อ ค่ะ
ปลูกวางต้นไอ้ออกสิออกพรรษาเนี่ยล่ะ
ค่ะ แล้ว
เมื่อแต่กล้วยสวนพ่อบ่ถึงปีออกเครื่องหมด
อ๋อ
แล้วแกไม่ใส่ปุ๋ย
ค่ะ เอ
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
แต่ว่าอยู่ในนี้พ่อมีหลากหลายสายพันธุ์หลักๆก็คือ
มันมีหลากหลายสายพันธุ์อยู่
พ่อ
กำลังที่ไอ้ไอ้ที่หยังกล้วยที่เขาเจ้าพอเนื้อเยื่อมาน่ะมันก็มันก็ขึ้นแล้วมันบ่ออกน้อยให้ให้เห็น
อืมค่ะ
เห็นชัดเจน
แต่ว่าอยู่ในนี้คือก็อ่าพ่อก็จะขายเป็นขายหน่อซะส่วนใหญ่แม่นบ่เออหน่อก็ราคามิตรภาพบักคักเลยนะคะพ่อพี่น้องค่ะ
เนาะ เนาะ มิตรภาพแล้วแต่แล้วแต่เออกะขามันบ่เป็นตาติดกะถ้าเอารถมาจั่งซี้กะ
เออ
เอาเอานอสีใหญ่ไปมันจังจะติด
ค่ะ
ถ้า ถ้าเอานอน้อยๆไปมันก็สิมีความเสี่ยง
อืม
เพราะว่าธรรมดาปลูกกล้วยให้มันเป็นใบจังซี่ฝังลงติดเลย
ค่ะ แล้วแล้วเวลาแบบพ่อขาย เวลาพ่อขายนี่พ่อขายในในในไสค่ะ ในในอินเทอร์เน็ตหรือว่า
ก็ให้ลูกขายทั้งไร่ทั้งหยังเขานั่นเนี่ยเขาล่ะ
เออ แล้วก็มีลูกค้า walk in เข้ามานำแม่นบ่คะพ่อเออ
ก็ อาจจะมีอยู่ตรงนี้เนาะเออ
ค่ะ แล้วแล้วเวลาส่งส่งพ่อส่งใดแบบเราขายออนไลน์จั่งซี้ค่ะ
ก็ให้ลูกโตเป็นผู้จัดการลูกโตเป็นผู้จัดการพ่อพ่อวัฒนธรรมทางอันมื้อนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ดีๆ แบบนี้เลยนะคะ
ถ้าถ้าขุดลงไปแล้ว ถ้าจะสับปึก ให้งัดเข้าไปทางแม่มัน อย่าให้ลูก อย่าให้ลูกมันเจ็บ
เราต้องงัดเข้าไปข้างในจ้ะ
เสียมนี่ งัดเข้าไปข้างใน
งัดเข้าไปต้นใหญ่
ไอ้ลูกมันจะบ่ได้เจ็บมันจะติดเด้
อา นี่ก็คือเทคนิค
อ่าอย่างนี้สมมติว่าจึกลงนี่ให้
จิกยัง
ให้ดัน ให้ดันเสียมเข้าไปหาหาคน
ดันเข้าหาดันดันด้ามเสียมเข้าหาแม่มัน
อ๋ออย่างนี้
หาแม่
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าดันออกมาหาลูกมันจะนั่นเออนั่น
ใช่
อ๋อ
ลักษณะนั่นแหละ
อา
อ๋อ
นี่ก็เป็นเทคนิคอีก
เพราะว่ามันสิบ่ได้บอบช้ำตัวตัวเสียวไปเห็ดพันธุ์ต่อไป
หัวเขาจะสวย
ครับอ๋อ
ค่ะ
ตัวแม่มันมันสามารถจะมันมีหากอยู่มันสามารถจะนั่นได้
อืม
ใบเลี้ยงข้างบนค่ะ ใบเลี้ยงข้างล่างไม่ต้องเอาออก
อืม อ๋อ
เอาใบเลี้ยงข้างบน
อืม ถ้าเป็นใบดาบก็ตัด
ใบดาบก็คือตัด
ตัดครึ่งเลย
ใช่ให้เหลือขึ้นมาคืบหนึ่งก็ได้
อืม
ค่ะ
คืบหนึ่งจากตรงโคนมันอ่ะ
อืม ให้เหลือเฉพาะตรงตัวหน่อจริงๆเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าปล่อยให้เป็น แต่ถ้าเราเอาไปแล้วก็ปลูกอย่างนี้เลยปลูกอย่างนี้เลย
ครับ
จะได้ลูกช้า จะได้เครือช้า
อืม
จะปีหรือปีปีสองเดือนประมาณนี้ถึงจะออกเครือ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเราตัดอย่างเงี้ยแปดเดือนจะเห็นเครือแล้วค่ะ
อืม
อ
อันนี้กล้ากา
อ๋อ
ืม
รันตีเลย
ตัดเร็วกว่าแสดงว่า
อา เออตัดเร็ว
ใช่ตัดมัน
อืม
กว่า
จะเร็วกว่าเพราะว่าหนึ่งถ้าเราเอาไปแบบนี้แล้วแล้วเราไปปลูกเลย กว่าที่เขาจะฟื้นตัวกว่าที่จะมาเลี้ยงใบที่มันเหี่ยว
อืม ครับ
มันต้องนับหนึ่งใหม่ แต่ถ้าเราตัดปุ๊บกูจะเลี้ยงใบใหม่เลย
อืม อืมเขาก็เริ่มหนึ่งมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยอืม
ใช่ค่ะใช่ รากที่เราทำไมเราถึงเอารากออกให้หมด เพราะว่าถ้ามีรากตัวนี้ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เราเอาลงไปมันก็จะคด
ครับ
กว่าเขาจะได้ดูด กว่าเขาจะดูดมาใหม่ กว่าจะได้กินใหม่ แต่ถ้าเราตัดปุ๊บตัดจำอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ตัวเนี้ยก็จะเริ่มดูดได้เร็ว สารอาหารก็เข้าไปเร็วเลย
อ๋อ อ๋อ โอเค
ค่ะมันก็จะเข้าไปเร็วกว่ากันกว่ารากยาวๆแบบนี้
โอ้ชัดเจนครับเออ
ใช่ค่ะ อันนี้จริง ๆ แล้วก็จะได้เครือเร็วด้วย ไม่ถึงปีสวนนี้ไม่ถึงปีสัก
อืม สักสักสักต้นเดียว
สักต้น ใช่ <laughs> ได้กินในนี่ละ
อืมอยู่ที่เทคนิคพวกนี้ครับผม
มีเทคนิค
ใช่ค่ะ
มีเทคนิค
ถ้าบางคนปลูกปีกว่าปีครึ่งทำไมไม่ออกเครือไม่
ใช่
ทำไมไม่ออกเครือ
อืม
คุณมัวเสียดายใบอะคุณจะไม่ได้เครือใหญ่
อืม
แต่ถ้าคุณตัดสินใจตัดเนี้ย
ตัดเลย
ใช่คุณจะได้เป็นขึ้นมาเหมือนตัวแม่เลย
อืม แล้วต้องลึกไหมครับจริงๆแล้วต้องขุดหลุมใหญ่หลุมลึกไหมไม่
ไม่ค่ะไม่ต้องนึกเข้าศอกนี่แต่พอให้หลุมมันกว้าง เพราะว่าอะไรสารอาหารมันรากเขาจะไปได้เยอะ
อืม
แล้วมันก็จะมันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็จะไม่โค่นง่ายด้วย
ครับเน้นเน้นกว้างแต่ไม่เน้นลึก
ค่ะ เน้นกว้างไม่เน้นลึก
อืม
พ่ออยู่นี่พ่อเอาแค่ศอก
ศอกหนึ่งโอ้โห
แค่ศอกแค่ศอก
ผมเราหวังลูกก็อาจจะลึกได้นิดนึงแต่ถ้าหวังหน่อให้ตื้นไว้ก่อน
ใช่ถ้าเราวาง ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะไม่โค่นง่ายเลยเพราะว่า
อืม
หอมทองมัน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 มีจุดอ่อนอย่างนึงคือลำต้นเขากรอบแล้วก็หักง่าย
อ่า
ถ้าเราจะหวังเครือแบบเนี้ย
อืม
เราต้องฝังเขาลึก
อืม
ฝังแล้วก็เวลาเขาออกเครือต้องมีค้ำยันไม่งั้นเพราะว่าเครือเขาถ้าถ้าไม่เน้นหน่อของเรานะเน้นเครือนะเออเจ็ดหวีหวีละ
ครับ อืม
ประมาณเกือบสามโลอะ คิดดูตอนนั้นอะ จนพ่ออึ้งพ่อแกเป็นคนปลูกจนแกอึ้งเลย
โอ้ ครับ
อืม
เป็นดินดีผมว่าเพราะว่าขุดนิดเดียวเจอไส้เดือน
แต่ว่าเราเราจำเป็นต้องห่อเขาไหมคะ เราค้ำแล้วเราต้องห่อไหมไอ้เวลามีเครือ
ถ้าเราจะขายเครือห่อเพื่อผิวมันจะสวย แต่ถ้าเราเน้นกินของเราไม่ต้องห่อก็ได้เพราะมันจะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแมงวันทองมา
อืม อ๋อค่ะ
เนี่ยเขาก็จะมาจับอย่างเงี้ยเนี่ยแมงวันทอง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย มันจะมีแมงมาจับ แล้วผิวเขาก็จะไม่สวย แต่ถ้าเราห่อผิวเขาจะสวย
อื
ค่ะ
ม
แต่ที่แน่ๆพ่อไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าเลย
ใช่ไม่เคย
แน่นอนเลย
ไม่เคยใช้เลยค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นไส้เดือนไม่อยู่อย่างนี้หรอก
ปุ๋ยก็
เวลาที่อ่าส่งกล้วยอยู่สวนของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้แปะไว้ให้ลูกค้านำนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นพันธุ์อ่ากล้วยพันธุ์หยังกล้วยพันธุ์หยังซี้ค่ะ ก็จะมีนี่สติกเกอร์แปะให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะส่งเคอรี่ให้หรือว่า walk in เข้ามาอยู่สวนของคุณพ่อก็ได้นะคะ นี่ก็จะไปให้แบบนี้เป็นมาตรฐานเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่าพี่พิกัดตั้งอยู่สวนพ่อนี่อยู่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่บ้านเขียบตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
อืมมีมีเบอร์โทรติดต่อบ่ค่ะพ่อ
อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสามสี่ห้าสามสามหนึ่งสามเจ็ด
ค่ะ ผู้ใดสนใจหน่อกล้วยก็เข้ามาได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อราคามิตรภาพอีหลี